บทที่ 2 นิทานอ่านใหม่ อ่านตามครูนะครับ นี่คือเรื่องของเก่งใหญ่กับเก่งเล็ก และเพื่อนๆของเขา เก่งใหญ่เป็นเด็กชายตัวใหญ่ เก่งเล็กเป็นเด็กชายตัวเล็ก ทั้งสองชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆ เก่งใหญ่ชอบเล่นไล่ล่า เก่งเล็กชอบเล่นซ่อนหา เก่งใหญ่คิดว่าเขาเก่งกว่า จึงไม่อยากคบหากับเก่งเล็ก เก่งใหญ่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ อยากมีเพื่อนมาก เวลาจะทำสิ่งใด ก็อยากให้ใครๆมาช่วยทำ เก่งเล็กอยากเป็นเพื่อนกับเก่งใหญ่ แต่ต้องเสียใจ เพราะเก่งใหญ่ไม่ชอบเก่งเล็ก เก่งใหญ่บอกว่า ฉันเป็นคนตัวใหญ่ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนตัวเล็ก เธอชอบเล่นแบบเด็กๆ แต่ฉันชอบเล่นแบบผู้ใหญ่ เก่งเล็กนั่งร้องไห้ คิดว่าตัวเองไม่น่าสนใจ เก่งใหญ่จึงไม่อยากเป็นเพื่อน คุณครูใจดีเดินผ่านมา เห็นเก่งเล็ก จึงถามว่า ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน เก่งเล็กบอกว่า ผมเป็นคนตัวเล็ก ไม่มีค่า ไม่มีใครอยากคบหาเป็นเพื่อนครับ คุณครูใจดี เรียกเด็กๆมารวมกันที่ใต้ต้นไม้ ใบหนา และบอกว่า ครูจะเล่านิทานให้ฟัง เก่งใหญ่ถามว่า วันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องอะไรครับ คุณครูใจดีบอกว่า ครูจะเล่านิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู เด็กๆวิ่งกรูกันมานั่งล้อมหน้าล้อมหลัง ตั้งใจคอยฟังนิทานจากคุณครู เปิดหน้าต่อไปนะครับ ราชสีห์กับหนู ราชสีห์ตัวหนึ่ง นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ ในเวลานั้น หนูตัวหนึ่ง ขึ้นไต่ข้ามตัวราชสีห์ ราชสีห์รู้สึกตัว ตื่น ขึ้น กระโดด ตะครุบเอาหนูตัวนั้นไว้ได้ ราชสีห์นึกโกรธ จะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย หนูจึงร้องวิงวอนว่า ข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิด อย่าเพ้อฆ่าข้าพเจ้าเสียเลย ถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าจะมิลืมคุณของท่านเลย ราชสีห์หัวร่อแล้วว่า ตัวเองเล็กเท่านี้ เองจะมาตอบแทนคุณเราอย่างไรได้ ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไป อยู่มามิช้ามินาน ราชสีห์ตัวนั้น ไปติดบ่วงแล้ว ที่นายพรานเอาดักไว้ จะดิ้นรนเท่าไรก็ไม่หลุด ราชสีห์สิ้นปัญญา ลงร้องครวญครางก้องไปทั่วป่า ฝ่ายหนูตัวนั้นได้ยินเสียงราชสีห์ร้องจำได้ จึงวิ่งมาปีนขึ้นไปบนคันแล้ว เอาฟันแทะเชือกขาด ให้ราชสีห์หลุดรอดพ้นจากความตายไปได้ หนูจึงร้องไปแก่ราชสีห์ว่า แต่เดิมท่านหัวร่อเยาะข้าพเจ้า ว่าเอ็งตัวเล็ก เพียงเท่านี้ จะแทนคุณท่านอย่างไรได้ มาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แทนคุณของท่าน ซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมาก ให้เห็นประจักษ์แก่ตาท่านอยู่เองแล้ว เปิดหน้าต่อไปนะครับ คุณครูใจดีเล่านิทานจบแล้ว เด็กๆยังไม่ลุกไปไหน บางคนนั่งยิ้มพอใจ บางคนนั่งคิดไปตามนิทาน คุณครูใจดีอธิบายเพิ่มเติมว่า นิทานเรื่องราชสีห์กับหนู มาจากนิทานของอีสป อีสปเป็นนักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่ นิทานของอีสปมีคติสอนใจ ให้ข้อคิด ให้เราใช้ปัญญา ฟังนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูแล้ว ลองคิดดูว่า เธอได้ข้อคิดอะไร เด็กๆช่วยกันคิด ช่วยกันใช้ปัญญา เก่งเล็กก็คิด เก่งใหญ่ก็คิด ทุกคนต่างคิด เก่งใหญ่หันมาสะกิดบอกเก่งเล็กว่า ฉันคิดได้แล้ว เก่งเล็กถามเก่งใหญ่ว่า เธอคิดอะไร เก่งใหญ่พูดว่า เรามาเป็นเพื่อนกันดีไหม เก่งเล็กยิ้มดีใจ เก่งใหญ่ยอมเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว คุณครูใจดียิ้มชอบใจ ถามเด็กๆว่า เธอรู้ไหมว่าเก่งใหญ่คิดอะไรได้แล้ว